เราอยู่ด้วยกันเนี่ยอดก็อดด้วยกัน มีกินเราก็ต้องกินมีกินด้วยกัน เพราะนั้นอยากให้มีความซื่อสัตย์สุจริตมากที่สุด สวัสดีครับทุกคน นี่คุณแม่ ลูกสะใภ้ แฟนเรา คนนั้น ชายคนโต น้องชายคนเล็กคนนั้น
แม่ผ่อนเขาก็เก็บของเก่าขายจ้ะส่วนพี่ชายคนโตผนังหัวใจรั่ว2 รู และส่วนพี่ชายอีกคนนึงก็เป็นท้องโตค่ะส่วนน้องชายคนเล็กเนื่องจากว่าขาเขาเป็นแผลค่ะ
ก็คือก่อนทำงานหรือว่าหลังทำงาน เมื่อก่อนทำงานอะไรไหม
ทำปั๊มครับ
ปั๊มน้ำมันแล้วทำไมเกิดไฟไหม้ได้ยังไง
ไฟไหม้มุ้งตั้งแต่เด็กครับ
อ๋อตั้งแต่เด็กอ้าวแล้วแผลมันทำไมอยู่ๆกัน
ระบบเป็นก็เป็นระบบหายก็หายไปเลยครับ
เหรอนี่ก็ยังเป็นและอักเสบอยู่แล้วเดินไม่ได้เลยเหรอ บ้านนี้ทั้งบ้านนะครับก็ ดูแล้วกันนะมีคุณแม่คนเดียวโอ้คุณแม่ก็ยังเป็นอยู่นะฮะเพราะตอนนี้แล้วรายได้ทั้งหมดนี้ใครเป็นคนดูแลใครมาจากไหนกัน
อ๋อแม่เขาเก็บของเก่าขายค่ะ
เก็บของเก่าขาย
จ้ะ
ได้เยอะแม่เดือนวันเท่าไหร่
วันนี้ขายได้ พันกว่าบาท
ขายอะไรไปมั่งนะแม่ ขายอะไรไปมั่ง1,000 กว่าบาทเนี่ย
ขายขวดขายอะไรก็
คือเก็บไว้สะสมไว้เยอะๆขายเลยทีเดียว
ครึ่งเดือนขายที
ครึ่งเดือนขายทีครึ่งเดือนหนึ่งได้1,000 กว่าบาทก็เดือนตกประมาณ 2,000 2,000 3,000 พี่เป็นอะไรนะฮะ
ไอ้ตับแข็งกับไวรัสบี
ไหนพี่เปิดท้องให้ผมดูหน่อย นิดนึงนะนี่คือท้องที่ใหญ่แล้วไปเจาะน้ำออกบ้างไหม
ก็ไปที่ไหนเขาเจาะให้2 ครั้ง แล้วก็ที่นี้หมอจะรอตรวจดูอาการ
ไปครั้งแต่ละครั้งนี่เสียค่าใช้จ่ายเยอะไหม
ไม่เอาก็ใช้บัตร30 บาท
อ๋อบาท30 บาทแต่นี้มันความเป็นอยู่มันลำบากใช่ไหม มันอึดอัด เดินนี่ไม่ได้เลย
เดินนิดหน่อยมันก็เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยหอบ ผมให้เขา 5,000 ต่างหากแยกไปแต่ผมก็ให้แม่ 20,000 เหมือนเดิม ที่แม่ขอไว้ 1,000 บาทนะแม่นะอันนี้ตามที่แม่ร้องขอนะ 1,000 บาท แล้วอีก 5,000 ผมให้พี่คนนั้นเข้าไว้นะครับเขาก็โอเคเดี๋ยวขาดเหลือยังไงแล้วแม่ถ้ามีเงินเข้ามาแม่ก็ดูเขาหน่อยแล้วกันนะอย่างน้อยก็เป็นลูกชายถึงจะแยกตัวไปแล้วก็โอเคอาจจะมีความลำบากอ่ะผมให้มอบนี่ 5,000 บาทนี่เนี่ย 5,000 ใช้เงินที่แบบ ประหยัดที่สุดเลยนะ อย่างน้อยเราเป็นลูกสะใภ้ ก็ต้องเป็นลูกสะใภ้ที่ดี ดูแลเพราะเราเป็นภรรยาของลูกผู้ชายในนี้นะฝากน้องด้วย น้องก็ต้องดูแลแทนพวกนี้ด้วยขอบคุณครับ